สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์ Buarom Chongngam นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะคะโปรแกรมตารางงานหรือว่านะคะ Microsoft Excel นะคะอันนี้เป็นเวอร์ชัน2010 นะคะ อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ Microsoft Excel นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเรามาดูว่า เครื่องมือหรือว่า Ribbon เมนูการทำงานต่างๆของ Microsoft Excel นะเป็นแบบไหนใช้งานแบบไหนบ้างนะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะเรามาดูอันแรกก่อนนะคะอันนี้จะเป็นเมนูบาร์นะคะเป็นชื่อนะคะชื่อเรื่องนะเวลาที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเวลาที่เราจะเซฟค่ะตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะเป็น book 1เลยนะคะเป็นชื่อนี้นะคะ book 1 book 2เป็น ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็น Quick Access นะคะ Quick Access ตัวนี้นะคะนักเรียนสามารถ ลบ นะเอาออกได้นะคะแบบนี้ เอาเซฟออกเอา undo ออกเนี้ยนะคะก็สามารถเพิ่มก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็เพิ่มมานะคะกดเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูว่า นะคะ ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม Ribbon นะคะตั้งแต่ไฟล์ Home Insert Page Layer นะคะ Formula Data Review แล้วก็ View นะ Windows Developer นะคะตัวนี้นะคะ พวกนี้นะคะเรียกว่า Ribbon นะคะหรือว่าเครื่องมือนะคะอาจจะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้นะคะทั้งหมดนะคะเรียกว่านะคะ Worksheet หรือว่าสมุด นะคะสมุดงาน ตัวนี้เรียกว่าเป็นชีตนะคะเป็นชีตชีตสามารถเพิ่มได้ลบได้นะคะนักเรียนสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ได้หมดเลย เปลี่ยนชื่อได้ใส่สีได้ที่ขวา แล้วก็ใส่สี แถบ color เห็นไหม สีแดง ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ ลบได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าตา นะคะถ้าเป็นเรามาอธิบายตรงนี้ก่อนขอโทษนะคะเรามาอธิบายตรงนี้ก่อนว่าปุ่ม Ribbon นะมีอะไรบ้างตั้งแต่ปุ่มไฟล์นะคะไฟล์ก็จะเป็น Save Save As Open Close New แล้วก็ Print สั่ง Print อย่างนี้ต่างๆออกนะคะ Exit ปุ่ม Home นะคะปุ่ม Home เวลาที่เราเปิดโปรแกรมมาก็จะมาปุ่ม Home เลยปุ่ม Home ก็จะเป็นตารางแล้วนะคะเห็นได้ว่า Excel มันจะรูปร่างหน้าตาจะแตกต่างจากอันอื่นคือจะเป็นตาราง นะคะInsert มี Insert มีอะไรบ้าง มีพวกแทรกนะคะก็คือแทรกตารางแทรกรูปภาพตัดปะนะคะรูปร่างอัตโนมัติ พวก แผนภูมิต่างๆนะคะที่เป็น Word Art เห็นไหมคะ แล้วก็ ที่เป็น สัญลักษณ์ต่างๆนะคะPage Layer Page Layer ก็จะเป็นเค้าโครงหน้ากระดาษก็จะเป็นพวกตั้งค่าหน้ากระดาษ ขนาดของ ตั้งค่าหน้ากระดาษก็จะเป็นแนวตั้งกับแนวนอนนะคะอันนี้ก็เป็นไซส์นะคะที่เรากำหนดสามารถกำหนดได้เป็น normal ไหมธรรมดานะคะ Background นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เอา background อันไหนก็ได้ หน้าเรามาใส่ก็ได้รูปภาพรูปวิวเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรนะคะ เป็นสูตร auto sum เห็นไหมคะเป็น Data ข้อมูลรีวิวนะคะวิวแล้วก็เป็นนี่เป็นนักพัฒนานะคะ สามารถใช้มาโครเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปเนาะ นะคะเรามาดูนะคะ อันนี้ A B C D อ่ะเขาจะเรียกว่าคอลัมน์ นะคะที่เป็น A B C D อย่างเดียวนะที่เป็นแนวนอนเนี่ยเรียกว่าคอลัมน์ คอลัมน์จะมีตั้งแต่ A จนถึงนะคะ X F D นะคะก็จะมีทั้งหมด 16,384 คอลัมน์ นะ16,384 คอลัมน์โอ้เยอะมากมาย นะคะ แถวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คือนับไม่ถ้วนเยอะแยะมากมายนะคะจะมีทั้งหมดนะคะแถวหรือว่า row นะคะจะมีทั้งหมดนะ1 ล้านนะคะ48,576 แถวนะจะมีแถวทั้งหมดนะ1,48,576 แถว นะคะเห็นไหมนะคะ จุดตัดระหว่างคอลัมน์กับแถวเรียกว่าเซลล์นี่เรียกว่าเซลล์นะคะ1เซลล์2 3เซลล์4เซลล์5เซลล์เป็นต้นไปนะ นะแต่ละเซลล์ก็จะมีชื่อของมันนะเห็นไหมครูเอาเมาส์ไปคลิกที่ แถวที่4คอลัมน์4แถวที่28เห็นไหมคะมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ นะเราก็สามารถพิมพ์ไปได้มันก็จะขึ้นตรงสูตรตรงนี้ นะในการคำนวณนะคะ หรือว่าในการ กรอกข้อมูลใน Excel ก็จะมี2แบบไฟล์ที่เป็น number กับไฟล์ที่เป็น text text ก็คือ นะคะไฟล์ที่เป็นอะไรคะ ตัวอักษรนะคะไฟล์ที่เป็น number ก็คือไฟล์ที่เป็นตัวเลขตัวอักษรไม่สามารถนำมาคำนวณได้นะนักเรียนแต่ตัวเลขบางอย่างก็ไม่สามารถนำมาคำนวณได้คืออะไรคะอายุ นะคะพศ นะnumber วันที่ไม่สามารถนำมาคำนวณได้เวลาไม่สามารถนำมาคำนวณได้นะคะ เวลาที่เราพิมพ์นะคะจะมีหน้าแรกก็เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนทั้งหมดก็คือทั้ง worksheet เลยสมุดงานเลยตรงนี้ก็นักเรียนกดไปที่มุมตรงนี้เลยกด หรือ Ctrl A ที่แป้นนะคะก็ได้เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยน นะตัวอักษรเอาแบบไหนแล้วก็เปลี่ยน point นะคะ กี่ point อ่ะแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะเราสามารถเลือกได้นะใส่สีไหม ใส่สีตัวอักษรไหม ตรงนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นสีพื้นหลังนะคะนักเรียนสามารถทำได้นะเราเปลี่ยนพื้นหลัง ก็จะได้แบบนี้ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันเป็นกระดาษอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นช่องแต่ว่าถ้าเราไม่กำหนดเส้นให้มันนะนักเรียน Excel มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ นะเราจะต้องไปกำหนดเส้นให้มันก่อนนะคะ อันแรกใช่ไหมคะเอาเปลี่ยนหน้าอื่นก่อนเนาะเป็นสีขาวก่อนค่ะหน้าโทษ เป็นสีขาวก่อน ธรรมดา ถ้าเราใส่เส้นให้มันนะคะ ใส่เส้นให้กับ Excel ก็จะได้เป็น เห็นไหม นะคะก็จะเป็นเส้นแบบนี้ นะคะจะเป็นเส้นแบบนี้เลยเห็นได้ว่า ก็จะได้แบบนี้นะคะก็ยังเป็นเส้นให้เราอยู่นะคะเราสามารถเอาเส้นมาได้ นะคะ แต่ละชีตนะคะสามารถคัดลอกเพิ่มเติมได้นะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะคะในพวกคำนวณต่างๆเวลาที่เราพิมพ์นะคะนักเรียนสมมติว่าจะพิมพ์ลำดับ1 2เราสามารถ รันได้เห็นไหม รันได้ไปด้านข้างได้นะคะนักเรียน แต่นักเรียนจะต้องมี2จำนวนมี1มี2หรือว่ามี3มี4ได้นะ เลขหนึ่งไม่ได้นะคะ เลขตัวเดียวไม่ได้ก็จะได้อย่างนี้ เมาส์ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นะคะแต่ถ้าเรารันตัวเดียวสมมุตินะคะ จะได้แค่เลข2ค่ะสามารถคัดลอกได้นะคะสามารถคัดลอกไปตรงไหนก็ได้ได้หมดเลยนะคะวันที่ก็สามารถทำได้นะคะ วันนะคะวันที่นะคะวันนะคะลำดับนะคะเดือนนะสามารถทำได้เหมือนกัน นะคะก็จะได้ประมาณอันนี้ก็จะเป็น merge นะคะ merge ก็คือการ ประสานเซลล์นะคะตั้งแต่2เซลล์เป็นต้นไปนะคะก็คุมแล้วก็กดอย่างนี้ก็จะ merge แล้ว นะคะโอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มตัวอักษร ไหนก็จะเพิ่ม นี่รูท นะคะก็จะได้แบบนี้ แบบกึ่งกลางไหมจะให้คำสั่งมันก่อนนะนักเรียน นะคะก็จะได้แบบนี้ โอเค อันนี้นะคะจะเป็น รูปแบบที่เราจะทำกันนะคะที่เราจะเรียนเดี๋ยว นะคะ ชีตนะคะลืมขอโทษนะคะชีตจะมีทั้งหมด255ชีตเราเพิ่มสามารถเพิ่มได้ยาวเลยนะ255ชีตได้หมดเลยได้ตั้งแต่ชีตที่1จนถึงชีตที่255นะคะ status bar นะ status bar มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ status bar ก็คือนะคะข้างล่างนี้นะเราพร้อมที่จะใช้งานไหมนะคะเรียกว่า status bar นะคะ ready ก็คือใช้งานไหมเริ่มต้นนะใช้งาน นะคะปุ่มอันนี้จะเป็นเปิดปิดไม่ต้องบอกเนาะการย่อนะคะเปิดปิดตรงนี้นะคะ เรียกว่า control bar นะคะตรงนี้ control bar นะ dialog box นะคะนักเรียน dialog box จะอยู่ตรงนี้ เราสามารถเพิ่มได้นะ button จะให้ตัวเดี๋ยวให้ทำให้ ก็จะเอียงแบบนี้ นะคะจะเอียงแบบนี้ แล้วแต่นักเรียนว่านักเรียนจะให้แบบไหนอาจจะเป็น number ไหมอันนี้จะเป็นพวก ทั่วไป number พวก เวลาอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวจะสอนต่อไปนะคะเวลาใช้ได้ กดนี่ก็จะได้แบบนี้ นะคะแต่เวลาที่เรากดเราจะทำคุมทั้งหมดแล้วก็ ให้คำสั่งมันนะคะ พวกนี้ไม่ต้องบอกแล้วเนาะตัวหนาตัว นะเอียงแล้วก็ขีดเส้นใต้นะการกำหนดเส้นก็จะอยู่ตรงนี้เส้นขอบและแรงเงานะคะนักเรียน อันนี้จะเป็นพื้นหลังสีพื้นหลังอันนี้จะเป็นสี เปลี่ยนสีของตัวอักษรนะคะ อันนี้ยังเป็นทั่วไปอยู่นะคะ เลขที่เป็นทั่วไปนะคะอันนี้จะเป็นสกุลเงินเปอร์เซ็นต์ตัวขั้นหลักพัน นะคะแล้วก็จุดทศนิยมนะคะ กี่อัน สมมุติว่าเราทำเกินใช่ไหมเราก็ลง ออกแค่นี้เอง นะคะไม่ได้ยากนะคะ การเปลี่ยนนะคะต่อมาการแทรกนะคะแทรกก็จะอยู่ตรงนะ ก็จะมีรูปภาพใช่ไหมคะสมมติว่าเราจะแทรกรูปภาพเข้ามา เป็นอะไร เป็นรูป ตัวนี้สมมตินะคะมันก็จะมาแล้ว เวลาที่เรากำหนดนะคะ เวลาที่เราจะย่อรูปภาพนะให้ย่อ1 2 3แล้วก็4ทำไมถึงให้ ย่อหรือว่าขยายตรงสี่มุมนี้เพราะว่าเดี๋ยวทำให้ดูนะคะนักเรียน ถ้าย่อแบบนี้มันจะขยายเท่ากันหมดเลยแต่ถ้าเราทำด้านซ้ายนะคะ เห็นได้ว่ามันยาวเห็นไหมคะด้านบนก็จะยาวออกไป นะคะ ไม่สวยนะคะภาพมันไม่ได้เป็น ภาพแบบมันมาตั้งแต่แรกนะคะมันจะเพี้ยนนะคะอันนี้ใส่กรอบนะคะพอมีภาพมามันก็จะมีใส่กรอบให้ นะปรับแสงสว่าง นะจะสว่างแบบไหน ปรับได้นะคะ ได้หมดเลยสี นะคะอันนี้เป็นครอบนะคะครอบก็คือตัวตัด อย่างนี้ enter ไม่ออก ได้แล้ว เมื่อกี้ครอบ อะไรไม่ออก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทำให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็น auto sum นะ auto sum ก็คือผลรวมก็จะมี sum average count number max มากกว่า min น้อยกว่าก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไป มี if มี hyperlink นะคะ เยอะมากเดี๋ยวเรียนต่อไปนะ ก็จะมีอีกต่อก็คือ clip art ก็จะเป็นคลิปที่มีที่ให้นะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้ นะ แล้วก็เป็น รูปร่างอัตโนมัตินะที่เราใช้บ่อยมากหรือก็จะเป็น นะที่อยู่รูปร่างเป็นกล่องข้อความต่างๆก็สามารถใช้ได้นะคะ แผนภูมิเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้แผนภูมิแบบไหนนะคะ ตั้งค่าหน้ากระดาษส่วนมากนะคะที่เราใช้ก็คือแนวตั้งแนวนอนก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนที่เราจะทำงานนะคะ เราต้องดูก่อนว่างานของเราใช้แบบแนวตั้งหรือแนวนอนไม่ใช่ทำไปแล้วแล้วมาเปลี่ยน ถ้างั้นน่ะเราต้องปรับนะคะพวกที่เราพิมพ์ไปก่อนหน้านี้ปรับใหม่ทั้งหมดนะคะ background เนาะ นะคะ สูตรนะคะเดี๋ยวเราเรียนต่อไปนะคะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนสำหรับหน้าตาของ Excel แล้วกัน วิธีการทำงานพื้นฐานนะคะของ Excel นะคะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะคะจะมีแบบทดสอบ 10 ข้อให้นักเรียนทำแต่นักเรียนจะต้องดูคลิปก่อนนะคะถึงจะทำได้เพราะของครูไม่ได้ทำสไลด์แต่ว่าเป็นการอธิบายหน้าโปรแกรมให้นักเรียน นะคะได้ดูนะก่อนที่เราจะไปเรียน ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูสวัสดีค่ะ